มีทีมปริศนาให้ความสนใจที่จะคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซเข้ามาร่วมทีมแต่ลิเวอร์พูลยืนกรานชัดเจนว่าไม่พร้อมเจรจาในดีลนี้ พรจอยนักข่าวจากเดอะไทยสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ รายงานว่าเชลซีได้มีการติดต่อสอบถามลิเวอร์พูลทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซเข้ามาร่วมทีมเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา เนื่องจากพอลวินสแตนลีย์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนั้น ชื่นชอบในตัวนักเตะเป็นอย่างยิ่งกระนั้น ก็ตามทีมดังจากเมืองเมอร์ซีไซด์ก็ปัดตกข้อเสนอนี้แบบทันควัน หลังจากนั้นฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาอัปเดตผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นความจริง โดยเชลซีได้โทรเข้าไปหาลิเวอร์พูลใน สอง สัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะก่อนเปิดฤดูกาลแต่บอร์ดบริหารของหงส์แดงยืนกรานว่าสถานะของศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยนั้น ถือเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขาย และบทสนทนาก็จบลงอย่างรวดเร็ว สายข่าวชาวอิตาลีชื่อก้องโลกยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่าอันที่จริงทีมดังจากกรุงลอนดอนได้ติดต่อสอบถามสถานะของกองหน้าในทวีปยุโรปหลายรายแต่ทว่าสุดท้ายพวกเขากลับตัดสินใจเซ็นสัญญาโคล พาลเมอร์ที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งอื่นเข้ามาแทน